ไม่ใช่นี่มันร่วมไอ้นี่ฮอกอุ่นไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ใช่
ไอ้นี่ไม่ไอ้ตัวนี้มันมีตัววัวเกลียวนี่มัน ไม่ไอ้นี่เป๊ปธรรมดาจะใส่เป๊ปดู ไม่ใช่ผิดเร็ว ไม่แต่กล้องเดิมมันนั่นอ่าแต่ว่าบางรุ่นกับ แฟนพอใช้กันคือตรงนี้ จะเป็นตัวเกลียวแบบนี้เนี่ยอยู่ไว้แบบนี้
อืม อืม
เนี่ยปิดไว้อยู่แบบนี้ถึงแต่กันนี้ใส่ใส่ใส่ยางถึงนี้
อืม อืม
แล้วก็ต่อไปแล้วก็เป็น
อืม อืม
อยู่ตัวนี้เหมือนกันตาโน้กันแล้วก็
อืมอืม
ใส่ใส่ยางเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลไปทางนี้
อืม
รวม เอาตัวได้ดีว่าไปแล้วอะ แต่ว่าเวลาเราจะ หน้ามันจะปล่อย เราต้องมีอะไรตรงนี้
อะไร
เนี่ยแต่ว่ามันต้องเป็นแบบนี้
ไอ้อึงอ่าง
คุณวิทย์ต้องไปเรียนวิศวะหรอกไหม ถึงก็ใช่อันนี้วันนี้แต่ว่ามันตรงนี้วันนี้นิดนึง
มันร่วมมันร่วมมาก
ไม่ใช่นี่โตแบบนี้เลยถึงเสร็จนี้เราโตใส่ ตรงนี้แล้วก็ไปลงตรงนี้ทีนึงแล้วก็ต่อยาวไปตรงนี้เรายาวไปปะโนเลยนี่
อืม
อะไร